นี่กับสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ จะทำอะไรอีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ทีมช่างเทิดนะคะ ช่างเทิดน้องคิง ขนอะไรมาแล้วก็จะมาทำอะไรนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวน้องมนจะอัปเดตให้ดูนะคะ ในขั้นตอน การทำงานนะคะ นี่นะคะ ตรงหน้าห้องน้ำนี่นะคะ ว่างไม่ได้นะคะน้องมนว่างต้องหาอะไรจัดหาอะไรทำอยู่เรื่อยนะคะ พวงครามกำลังสวยค่ะ FC นี่นะคะ พวงครามสีม่วงออกดอกสวยเชียวนะคะ แต่เสียดายนะมันเปลี่ยนสีไวนะคะ จะเปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีเขียวนะคะ มันจะเปลี่ยนสีไวมาก มันจะสีม่วงได้อยู่ได้ไม่หลายวันเลย เอาสองคน หามระบาดเนี่ย ไหวบ่ไหวบ่ เอา ไหวบ่ไหวไหวบ่ไหว
ยกขึ้นไป
ไหวบ่ไหวไหวบ่ไหว
ไป
แล้วทอยไม่ใหญ่พี่ลึกพี่ลั่น ต้องเอาใหญ่ปานนี้เลยบอก
มันกันมันล้มเนาะ
อ๋อกันลง
ก็ต้นสูงขึ้นถ้าท่อน้อยมันพื้น้
โอ
ที่ของมันอยู่
กันลม
ถ้าฐานน้อยมันก็โอกาสล้มได้
อ๋อ
เดี๋ยว ยกว่ากัน
มันจะได้เททางยางให้มันเสมอ เททางยางให้มันเสมอกันนะคะ ทางยางมันเสมอกัน ให้มันเสมอกันได้ ระวังเด้อหนักเด้อ หนักแท้ๆ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ พอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะเลย นั่นล่ะ <laughs> ไม่ใช่อ่างบัวนะคะ FC ให้ FC เดานะคะไม่ใช่อ่างบัวนะคะว่าน้องมนจะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปหลังจากที่ทำเสร็จแล้วน้องมนจะอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าจุดนี้น้องมนจะทำอะไรนะคะ แต่ที่แน่ๆไม่ใช่อ่างบัวแน่นอนนะคะ นี่นะ แป้งล่ำเรียกแป้งล่ำเรียกนี่นะคะ ไม่ใช่อ่างบัวแน่นอนนะคะ เพราะว่าอ่างบัวมีแล้วนะคะโน่นออกดอกสวยงามเลย ไปถ่ายดอกบัวนี่ออกดอกสวยงามเลยนะคะ สวยงามอลามแท้ นี่นะคะ บริเวณตรงหน้าห้องน้ำนะคะ บริเวณตรงหน้าห้องน้ำ เดี๋ยวพื้นน้องมนต์ก็จะเทปูนให้พื้นมันเสมอกันนะคะเนี่ย พื้นตรงที่มันเป็นเหลี่ยมสูงๆเนี่ยน้องมนต์จะเทปูนให้มันเป็นพื้นเสมอกันเลยนะคะ ให้เป็นพื้นเสมอยาวไปถึงหน้าห้องน้ำเลยให้เป็นทางเดินเสมอกันเรียบๆทางเดินก็จะกว้างขึ้นเสมอขึ้นนะคะ ตรงนี้ให้ FC เดาเลยนะคะว่าน้องมนต์จะทำอะไรนะคะแต่ที่แน่ๆไม่ใช่อ่างบัวนะคะ แต่ถ้าเป็นอ่างบัวก็จะสวยงามอีกแบบนึงนะคะแต่ว่าอ่างบัวน้องมนต์มีแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปน้องมนต์อัปเดตให้ดูหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะว่าคืออะไรนะคะ FC พื้นก็จะเทให้เสมอนะคะตรงเหลี่ยมนี้นะคะ ตรงเหลี่ยมนี้จะเทให้เสมอเลยให้เป็นพื้นทางเดินให้เสมอ เรียบไปถึงหน้าห้องน้ำเลยทางเดินก็จะกว้างขึ้นแล้วก็ดูสะอาดตาขึ้นนะคะ อ่างบัวมีแล้วนะคะ กระถางดอกบานชื่นแคระนะคะมันหมดอายุแล้วหมดอายุไขของมันแล้วเดี๋ยวน้องมนต์ก็จะเคลียร์ออกนะคะ เดี๋ยวน้องมนต์จะเคลียร์ออก แล้วก็ เอาไม้ใบมาใส่แทนนะคะไม้ใบสีๆนะคะ ไม้ใบสีๆนี่น่าจะ อยู่ทนกว่าไม้ดอกเพราะว่าไม้ดอกนี่มันไม่ค่อยทนเท่าไหร่มันหมดอายุแล้วมันก็จะแห้ง แล้วมันก็ขึ้นยากด้วยมันไม่ยอมขึ้นให้น้องมนเลยเนี่ย น้องมนหว่านไปกี่รอบแล้วมันก็ไม่ขึ้นให้เลยเนี่ย นะคะ เมล็ดมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ นี่คือ เมล็ดดอกบานชื่นแคระ เมล็ดไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เลย ดอกบัวสีขาวนี่สวยงามมากเลยนะคะ FC พุทธพิชยา อะโวคาโดเนี่ยงามวันงามคืนนะคะของพี่โปโป โตไวกว่าเพื่อนนะคะปลูกที่หลังเพื่อนนะคะ ต้นเล็กกว่าเพื่อนแล้วก็ปลูกที่หลังเพื่อนด้วยแต่ว่างามกว่าเพื่อนนะคะงามสุดยอดเลย ใบนี้อวบงามเฉียวเพราะว่า ดินตรงนี้มันเป็นดินชุ่มน้ำนะคะน้ำไหลผ่านตลอดมันดินชุ่มตลอดมันก็เลยโตไวก็เลยงาม ส่วนที่อื่นโน้นก็จะไม่ค่อยโตไม่ค่อยงามเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่กลางแจ้งอยู่กลางแดดนะคะดินก็ไม่ค่อยชุ่มน้ำมันก็เลยโตยาก แป้งร่ำรอกินหญ้าหวานกับแม่ เดี๋ยวไปตัดหญ้าหวานมาให้แป้งร่ำกินก่อนนะคะช่วงบ่ายนะคะวันนี้พ่อก็สั่งหญ้าไว้แล้ว สงสัยจะไปเอาตอนค่ำนะคะ เดี๋ยวไปตัดหญ้าหวานให้แป้งร่ำก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและติดตามชมคลิปเป็นจบคลิปนะคะกราบขอบคุณ FC ที่เมตตาเข้ามารับชมคลิปเป็นจบค่ะ ขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกๆท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ